สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่เจ็ดนะคะสวัสดีอีกครั้งนะคะสวัสดีอีกครั้งเพราะอะไร ไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้ว ไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ ที่จริงถ้าคุณสุไลฟ์ประมาณสักสิบโมงฝ่าพอดีเลยนะแต่แต่โอเคมันก็คนละเรื่องเนาะ คนละเรื่องก็ช่างนะ ไลฟ์ใหม่ เรามีอาชีพเรามีอาชีพพูดพูดคนเดียว มีอาชีพพูดคนเดียวเนี่ยไอ้คนหนึ่งเขาเดี๋ยวนะคะมันเอียงๆนะ คนหนึ่งเขาบอกว่า แฟนเขาดูคุณสุไง แล้วก็เลยถามแฟนเขาว่า ยายนั่นแล้วเป็นอย่างแล้วคือเว้าผู้เดียว ยายคนนั้นเขาเป็นอะไรกันทำไมเขาพูดคนเดียว เขาไม่เข้าใจเลยไลฟ์สดก็ไม่เข้าใจวีโอโอ้ยมาว่าคุณสุได้เนาะ สุว่าถุงเพิ่งมานะคะก็คือเพิ่งมา กำลังจะมามาตัดอันนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่เนาะตัวใหม่เพิ่งมา ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะมี ลดราคากันนะคะลดราคากัน คุณสุมีผืนละ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็มีผืนเหมือนเดิมอ่ะสองร้อยแปดสิบ แล้วก็มีผืน อะไรนะ ผืนหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบคุณสุจะเอาผืนใหม่ให้ดูนะคะให้ดู สองร้อยนะคะ คลิปนี้คุณสุจะขายสองร้อยห้าสิบนะคะ คุณสุไม่ขายสองร้อยแปดสิบขี้เกียจทอน ไม่ได้ขี้เกียจทอน ขี้เกียจทอนนะคะ สองร้อยห้าสิบลายใหม่เนาะ มาเรามาดูกันอยากอะไรเลยเสียเวลา เสียเวลาอยากอะไรเลย ดูซิว่าหน้าตาสองร้อยห้าสิบจะสวยแค่ไหน นะคะ ลายลายใหม่เนาะ ลายใหม่ๆเรามาดูกันนะคะฝ้ายยกดอกของเรานะคะ มีน้ำหนักนะคะนิ่มนะคะ เราดูพร้อมกันนะคะ สีเขียว เขียวฟ้านิดๆเขียวมิ้นนะคะ แล้วเขายกดอกด้วย งานนิบมากนะคะ ยกดอกด้วย ดอกเขาคือเราใส่เสื้อถักสีไหนก็ได้เนาะ <laughs> ว่าไป สีไหนก็ได้สีไหนก็ได้ใส่ไปเถอะนะคะ มีทั้งชมพูมีทั้งน้ำตาลมีทั้งแดงมีทั้งส้มมีทั้งฟ้ามีทั้ง สีไหนก็ได้นะ ใส่ไปเถอะ สุขายสองร้อยห้าสิบนะคะเป็นสินค้าใหม่สำหรับคุณสุอาจจะเก่าสำหรับคนอื่นแต่อาจ จะใหม่สำหรับคุณสุนะคะ ไฟยกดอกนะคะ ไฟทอยกดอกดูดอกเขานูนขึ้นมานะคะเป็นฝ้ายนะคะเป็นฝ้ายหลากหลายสีนะคะ ผ้าเขานิ่มมากนะคะอบอบมาเรียบร้อยนะคะ นะคะแล้วก็ลองจับจองไปเนาะ นะคะ สองร้อยห้าสิบค่ะ ค่าส่งคุณสุเหมา เหมาเหมาจ่ายสามสิบบาทนะคะถ้าโอนถ้าไปทางก็สี่สิบคุณสุเหมาเลยนะคะจะ คือบางที่คือบางที่นอกเขตคุณสุก็ได้เสียเจ็ดสิบบางที่ก็ห้าสิบนะคะแต่คุณสุก็ แบกภาระไปตรงนั้นนะคะ ก็คือสุเหมาเองนะคะเหมาเอง นะคะ คุณสุจะมี อย่างละสองผืนนะคะ สีละสองผืนนะคะ สีละสองผืน สีอิฐนะคะส้มอิฐสวยมากมีน้ำหนักนะคะผ้าตัวนี้ มีน้ำหนักเดี๋ยวคุณสุขยับนิดนึงนะคะ นะคะ สวยนะคะ ใส่ ใส่อ่า เสื้อถักสีไหนก็ได้นะคะสีไหนก็ได้เพราะเขามีลายของเขาแต่ถ้าให้สวยก็คือสีส้มอมครีมแล้วก็สีครีมแล้วก็ สีเบจพวกนี้จะใส่ได้เยอะนะคะพยายามถักสีที่มัน อ่อนๆลงมานะคะเขาจะใส่ได้ทุกสีนะคะ เขาจะมีน้ำหนักมากนะคะใส่แล้วก็น่าจะสวย เขาเรียกฝ้ายยกดอกนะคะดูดอกเขานะคะน่าจะเป็นดอกทานตะวันหรือเปล่าคะ แต่เขาจะออกลายไทยนะคะดอกเขาดูจกเขาสิ นะคะดูจกเขาสวยมากนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ <laughs> สองร้อยห้าสิบบาทก็ใส่ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละพันตัวละอะไรนะคะ ส่วนมีสองตัวนะคะ สีละสองผืนนะคะสีละสองผืน นะคะก็ได้สองคนเนาะ แต่นี่ก็มาแดงนะคะมามาสีแดงเนาะ สีแดง สุจะอัดเป็นสองคลิปนะคะเดี๋ยวคุณสุก็จะลงไว้ให้ชมนะคะคุณสุจะไม่ไลฟ์สดเพราะว่าไลฟ์สดก็แต่ไลฟ์สดมันดีอย่างคือคือมันไลฟ์ได้ยาวไง แต่คนก็คงไม่มีเวลาดูยาวเดี๋ยวยาวเนาะก็ต้องดูวีโอนะคะ เป็นไงคะแดงแดง คนที่มั่นใจเอาไปเลยค่ะแดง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  แต่คุณสุก็ว่าสวยดีนะ <laughs> ใส่แล้วสบายจังเลยนิ่มดี ลองสักผืนนะคะลองสักผืนนะคะ ฝ้ายยกดอกนะคะ ฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรแซมนะคะเป็นฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งใส่ยิ่งนิ่มยิ่งใส่ยิ่งนานยิ่งนานยิ่งนิ่มสีไม่มีตก <laughs> ซูเมสีละสองผืนนะคะสีละสองผืนเนาะ โอ้ยสีนี้สวยมากๆเลย ถูกใจคนขาย ถูกใจคนขายค่ะไม่ได้ถูกใจคนอื่นนะคะถูกใจ คนขายนี่แหละค่ะ ถูกใจคุณสุนี่แหละ <laughs> ถูกใจคนอื่นหรอก สุชอบผ้าถุงสีแบบนี้ค่ะนะคะ ชอบสีนูดๆสี อ่า กะปิสี ผสมผสมอ่ะคุณสุชอบสีแบบนี้นะคะ น้ำตาลนุดโนดนะคะ แมลงวันมากวนอะไรฉันเนี่ย นะคะ สวยมากเลยค่ะสวยมากนะคะเพิ่งมา มีสองผืนนะคะใครได้ก็ได้ไปเนาะ สุขายสองร้อยห้าสิบนะคะ โอเค ค่ะ ตีนเขายังอุตส่าห์เป็นน้ำตาลไหมเลยนะ เขาสวยขนาดนั้นนะคะนิ่มมากนะคะ นิ่มมากดูจกเขา ดูจกเขา นิ่มมากนะคะ มันจะมีสองผืน อะไรของยูเนี่ย หมดแล้วค่ะหมดละลายนั้นมีแค่หนึ่งสอง มีกี่ผืน <laughs> มีไม่กี่ผืนแล้วค่ะ ทักมาแล้วกัน <laughs> มีไม่กี่ผืนนะคะ มีไม่กี่ผืนยังอุตส่าห์มาโชว์เนาะ <laughs> ก็อยากโชว์นะ รู้สึกมีความสุขนะคะ ลูกชายว่าให้ว่าเมื่อไหร่จะเลิกขายผ้าถุงทีก็รำคาญเขาขี้เกียจพับเกียจถ่ายรูป อันนี้เขียวขี้ม้านะคะอันนี้เป็นลายใหม่แล้วค่ะยกดอกลายใหม่แล้วนะคะ เอ้าแมลงวันกวนคุณสุ คุณสุกินน้ำผึ้ง โอ้ตัวนี้คุณสุว่าสวยนะคราวนี้ อันนี้คุณสุมีตัวเดียวนะคะ คุณสุมีตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสีละตัวคุณสุมี สีละตัวนะคะคุณสุลองมาตลาดดูนะคะ สุลองตลาดดูดูสิคะ สองร้อยห้าสิบอ่ะดูสิ ซื้อได้ที่ไหนอ่ะนะคะ นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท สุมีสีละตัวนะคะสีละตัวมีแค่สองสองสี สีละตัวสีละตัวสีละตัวเอามาลองใครจะเอานางไปก็ก็ลองดูนะคะ เงินคาม เด่นขึ้นมาเชียนะคะ เด่นขึ้นมาเชียดูดูดูจกเขาค่ะดูจกเขา นะคะ เดี๋ยวคุณสุอัดวีโอไว้ให้เพื่อนๆที่ ที่ไม่ได้เล่นเฟซนะคะเขาดูที่ YouTube สุเลยต้องได้อัดนะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่เขาไม่ได้เล่น ดูสิ ลายบ้องไฟพญานาค <laughs> คุณสุเรียกลายพญานาคนะคะลายพญานาค พญานาคสวยมากนิ่มมากนะคะ โอเค คนละสีคนละสีด้วยสีเดียวกัน คุณสุก็ดูไม่ค่อยจะออกนะคะ เพราะมันมาใหม่ ใหม่สำหรับคนขายนะคะ สุจะลงที่ YouTube นะคะ โอ้คนนี้สวยอ่ะ ว่าไปสวยจริงๆดูสินะคะสวยมากสีมอมอสีสุชอบประมาณนี้นะคะ ชอบประมาณนี้ นะคะชอบประมาณนี้เดี๋ยวต่อวีโอนะ เดี๋ยว YouTube เขาไม่ให้ลง แต่น่าจะลงได้นะ แต่จะลงเพจไม่ได้นะ ดูงานเขาค่ะ ดูงานปัก ดูสิ อะไรจะสวยขนาดนั้น โอ้สวยมากจริง เดี๋ยวคุณสุอัดวีโออีกครั้งนะคะ